Assalamualaikum. Ah, selamat pagi hari Senin deh. Hari ni kita mari tera upe Hunter. Ui pak cahaya hitam merah limited deh. Mari tera upe eh, dalam meneh deh. Meneh meneh น้ำท่วม meneh air limpah ha. Deh. Lepas tu kita mari balik bahasa Thailand pula deh. Ah, สวัสดีเช้าวันจันทร์นะฮะ อ่ามาวันนี้วันนามากับเหยื่อฮันเตอร์ วี สี่ สีดำแดง limited ฮะ กับไม้ อ่านาน้ำท่วมฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูว่าจะมีตัวหรือไม่ฮะ โอเคครับ บินเลยครับ อย่างนี้มีบิน โอ้โห สกีหนึ่งขีดฮะ แต่ก็ได้แต้มอยู่ดีฮะ ครับ ถ่ายรูปครับ อืมโอ้ Assalamualaikum. Ah, ni kita tera upe Hunter Wipak cahaya merah. Cahaya hitam limited putuh. Buat hari seekor je dah. Ni kita mari tera upe si merah ni pula dah. Ah, dengan tali P E tiga kono. Oh, kono plus hok Hunter lah dah. Ah. Lepas tu kita mari balik masa siap pula. Ah. ครับนี่ผมมาใช้เหยื่อไอตัว Hunter วี สี่ สีแดงฮะไอตัวสีดำ limited นั้นขาดดีว่าผมเอามาแค่ตัวเดียวฮะ ตัวนี้ผมเอามาเผื่ออยู่แล้วฮะ กับสาย พี อี สาม คุณน็อตคุณน็อตพลัสโอเคครับ เดี๋ยวมาดูช่องนี้ฮะ หลุดไหม อยู่ไหม อยู่ครับ ไม้เดียวครับ นี่ครับ ก็ไซส์ก็ประมาณนี้ฮะ กับฮันเตอร์ วี สี่ งานฮันเตอร์ วี ปะได้ อ่าประมาณประมาณนี้อะไรบวกเรบวกเรประมาณตัว เดี๋ยว bagus ปากกามาเลยเยี่ยม